สวัสดีครับ อันนี้เป็นแบบฝึกหัด microbit ข้อที่ เก้า นะครับสำหรับข้อนี้นะครับ ครูมดได้คีบไว้ที่ สาม โวลต์แล้วก็ pin ที่ หนึ่ง นะครับ โดยใช้ปลั๊กคีบ สอง อัน อ่ะ ทีนี้มาดูการทำงานครับ ขอเข้าไปใกล้นิดนึงนะครับ สีฟ้ากับสีเขียวนะ เห็นไหมครับ ถ้าครูมดเอาสีเหลืองแตะกับสีเขียวนะครับ ดูที่ microbit นะครับ ถ้าออก ถ้าสัมผัสกัน เห็นไหมครับ นี่คือยังสัมผัสกันอยู่นะครับ ถ้าเอาออกมันจะดับ เห็น ไหมครับ โค้ดมันน่าจะเป็นยังไงเอ่ย ที่สัมผัสแล้ว เป็นไฟติดกับไฟดับนะครับ ไม่ค่อยจะใบ้สักเท่าไหร่แน่ โอเคครับ นี่คือข้อที่ เก้า นะครับ